สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เห็นหน้าเจ้าบ่าว อิจฉาทั้งจังหวัด สาวขอนแก่น ยกขันหมากสินสอดกว่า 12 ล้าน สู่ขอเจ้าบ่าว เวลา 8:29 นาทีวันที่ 13 มีนาคม 2565 ที่คิกศูนย์ประชุม และแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น มีพิธีมงคลสมรสระหว่าง นางสาวพิชยา พาโนไมยหรือใบหลิวอายุ 33 ปี และนายพานุพงศ์เทพาจันทรักษ์หรือมิกกี้ อายุ 33 ปี โดยพิธีเริ่มจากเจ้าสาวพร้อมมารดาและญาติพี่น้อง ยกขบวนขันหมาก เข้าสู่ขอเจ้าบ่าว จากทางผู้ใหญ่ฝ่ายชาย โดยสินสอดทองมั่น ประกอบด้วยเงินสด 2 ล้านบาท เครื่องเพชรทองรวม 500,000 บาทโฉนดที่อำเภออุบลรัตน์ 5 ไร่ มูลค่ากว่า 500,000 บาท รถ BMW ซีรีส์ 3 ราคา 2.8 ล้านบาท บ้านพร้อมที่ดินในหมู่บ้าน พาพิรมจำนวนหนึ่งหลังราคา 7 ล้านบาท ซึ่งขั้นตอนในพิธีสู่ขอนั้นดำเนินการในแบบเดียวกันกับที่ฝ่ายเจ้าบ่าวสู่ขอเจ้าสาว ทั้งการผ่านประตูเงินประตูทอง ให้เจ้าสาวร่วมทำกิจกรรมต่างๆ กับเพื่อนเจ้าสาว และเมื่อการสู่ขอเจ้าบ่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าพิธีหมั้น ที่ทั้งสองฝ่ายต่างสวมแหวนเพชรซึ่งกันและกัน สร้างความปลื้มปิติแก่ญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง นางสาวพิจยา พาโนไมยหรือใบหลิว กล่าวถึงการเป็นฝ่ายเจ้าสาวมาสู่ขอเจ้าบ่าวว่า ตัวเองทำธุรกิจหลายอย่าง รวมถึงเปิดร้านอาหารในเมืองขอนแก่นด้วย อาศัยอยู่กับมารดาและน้องสาว ซึ่งเมื่อได้รู้จักคบหากับฝ่ายชายทำให้รู้ว่า ตลอดระยะเวลาที่คบหากันนั้น ตนเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก เพราะฝ่ายชายดูแลในทุกๆเรื่องมาโดยตลอด จนเมื่อถึงวัยและเวลาที่เหมาะสม จึงปรึกษากับมารดาและญาติพี่น้องว่าจะแต่งงานแล้ว และจะเป็นฝ่ายสู่ขอฝ่ายชายเอง ซึ่งมารดาและญาติพี่น้องก็ไม่ขัดข้อง ขอเพียงเรารักกัน พี่น้องก็ยินดีด้วย จึงได้หาฤกษ์ที่ดี และจัดการสู่ขอเจ้าบ่าว ในวันนี้ใบหลิวกล่าว ทางด้านนายพานุพงษ์เทพาจันทรักษ์หรือมิกกี้ เจ้าบ่าวผู้โชคดีกล่าวว่า รู้สึกตื้นตันใจเพราะเรารักกัน ญาติพี่น้องรับรู้มาตลอด เมื่อฝ่ายหญิงบอกว่าจะเป็นฝ่ายมาสู่ขอและแต่งงานด้วย จึงถือเป็นเรื่องที่ดีที่เป็นมงคลมาก ทั้งนี้พิธีสู่ขอและพิธีหมั้นในช่วงเช้าผ่านไปอย่างเรียบร้อย ในช่วงเย็นจะมีพิธีฉลองมงคลสมรสของทั้งคู่ ซึ่งแขกที่มาร่วมงานส่วนใหญ่เป็นญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่าย และเพื่อนสนิทเท่านั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ